สมาคมกู้ภัยหนองกี่ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มาพร้อมด้วยกำลังพลทั้งหมด 27 นายค่ะ
หัวหน้าชุดก่อนคุณ
ค่ะ ชินรัตน์พันธ์สำลิดค่ะ นางสาวชินรัตน์พันธ์สำลิด
ทีนี้คือความประสงค์ด้วยมีเครื่องยังชีพเนาะ เครื่องยังชีพลงเรือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือพร้อมที่จะลงเรือแจกด้วย
พร้อมค่ะ ค่ะ
นะครับเนาะโอเคลงเรือแจกด้วย
ได้ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวผม จะประสานไปอีกทีหนึ่งนะครับในกรณีที่ว่า
ได้
ทีมเรือพร้อม
ค่ะ
นะครับทีมเรือพร้อมเพราะว่าเมื่อคืนนี้รู้สึกทีมเรือจะกลับมาถึงนี่ก็ประมาณ ตี 1หรือ ตี 2ประมาณนี้แหละ
เราพร้อมด้วยทั้งก็จริงๆ
เพราะฉะนั้นคือว่า
เดี๋ยวเราเอาข้าวสารไปแจกด้วย เป็นเครื่องอุปโภคบริโภค แล้วก็เป็นข้าวกล่องด้วยได้เลยน้ำด้วยได้ค่ะ
ครับก็ประมาณนั้น นะครับเพราะฉะนั้นคือว่าคืออันนี้คือจะเป็นทีมเรือของกู้ภัย
ค่ะ
ก็ทีมเรือของกู้ภัยตอนนี้ที่มี standby คือทีมเรือสว่างเมตตากับเบนนะครับ ทีมเรือสวัยชากับโจนะครับ2ลำ
ค่ะ
ทีมเรือของสว่างแสงธรรม1ลำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทีมเรือของ บุรีรัมย์
ค่ะ
ก็น่าจะมีอยู่ประมาณ 3-4 ลำ
ได้เลย เขาน่าจะออกประมาณกี่โมงคะ
ก็แล้วแต่ทีมเรือตื่น
โอเค ได้เลยค่ะ
เพราะทีมเรือมันก็ต้องอยู่เฝ้าระวังด้วย นะครับทีมเรือมันคือนอกจากทำภารกิจกลางวันแล้วกลางคืนก็ต้องอยู่เฝ้าระวังกันอีก
ค่ะ อืม
นะฮะคือเพราะเมื่อคืนนี้ก็มีสายฝนมาอยู่นะครับมันก็ต้องเฝ้าระวังระดับน้ำตลอด
อืม
ทั้งคืนแต่ก็คือจะสลับกันเฝ้าระวัง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือว่าเราก็จะต้องแจ้งสถานการณ์เป็นระดับระดับไป
ได้ค่ะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการทำงานนะครับของทีมงานของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ เดินทางมายังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับ บางท่านก็นอนมาตลอดทางนะครับ ไม่ได้ช่วยเพื่อนขับรถขับราเลยนะครับ นี่ <laughs> ตัวนี้ นี่มีการกินน้ำมา2กระป๋องในรถแน่ <laughs> มีหลักฐานเซฟไว้หมดแล้ว นะครับอันนี้ก็มี นะครับพ่อครัวหลายท่านนะครับ พ่อครัวหลายท่าน พ่อครัวแม่ครัวนะครับมาก็มาจากอำเภอหนองกี่นะครับ ผัดผักบุ้งใช่ไหมครับวันนี้ทำกี่เมนูครับ
ประมาณ3 เมนู
ประมาณ3เมนูครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นผัดกะเพรานะครับ กะเพราหมูนะครับกะเพราหมูแล้วก็เป็น ต้มไข่นะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีข้าวเหนียวหมูหยอง
ข้าวเหนียวหมูหยองหมูฝอยนะครับ อันนี้ก็ผัดอีกหนึ่งกระทะนะครับอันนี้ผัดอะไรเฮียเลหัวหน้าเลวัต
ผัดกะเพราหมูสับครับเดี๋ยว
ผัด กะเพราหมู
เอาหมูมากันครับมันจะได้รีบ
นะครับตอนนี้ก็ รอกับข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ผัดกับข้าวทำกับข้าวนะครับ เพื่อที่จะไปแจกจ่ายพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนที่ เดือดร้อนนะครับ ตอนนี้เรือก็ รอเรานะครับ เรือรอกับข้าว <laughs> นะครับคุณผู้ชมครับนะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหนองกี่และอำเภอใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ท่านที่ร่วมสมทบทุนนะครับในการ ช่วยเหลือน้ำท่วมที่จังหวัดหนองคายในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้นำสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็ได้นำวัตถุดิบต่างๆ มาประกอบอาหารประกอบโรงครัวกันอยู่ที่นี่นะครับ เพื่อที่จะเอาไปส่งให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงนะครับ เขตพื้นที่เกิดอุทกภัยนะครับ นี่ก็เป็นท่านนายกสมาคมของเรานะครับ วันนี้มื้อนี้ทำกี่กล่องครับท่านนายกครับ
มื้อนี้น่าจะ1,000 กล่องเลยนะคะ
เป็นพันกล่อง
ใช่
นะครับ เราจะนำขึ้นเรือไปแจกจ่ายพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
ในเขตพื้นที่สีแดงนะครับ
อ่า
อ๋อ
ตอนนี้ก็เราจะแพ็คแบบไม่ราดข้าวนะคะ เราจะแพ็คกับต่างหากแล้วก็มีไข่ต้มแล้วก็มีพริกน้ำปลานะคะเพื่ออย่างน้อยจะได้เก็บไว้ทานได้นะคะ
อ๋อ จะได้เก็บไว้ได้นานนะครับ จะได้เก็บไว้ทานได้นะครับ
ใช่
เราจะ แยกเป็นข้าวนะครับ เป็นข้าวแล้วก็เป็นกับใส่ถุงนะครับ ใส่ไปนะครับ ก็นี่ก็คือท่าน นายกสมาคมกู้ภัยหนองกี่นะครับ
ตอนนี้เราแข่งกับเวลามากเลยค่ะ
<laughs> แข่งกับเวลานะครับ กองเรือตอนนี้ก็รอแล้วพร้อมแล้วนะครับ รอแต่อาหารเรานะครับ นี่ก็คือการทำงานของกู้ภัยหนองกี่นะครับ นี่จะเห็นเสื้อทีมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ร้าน แก๊งกีฬาอำเภอหนองกี่นะครับ ได้ทำเสื้อสวยๆแบบนี้มาให้ กับทีมงานกู้ภัยหนองกี่นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ มีผู้สนับสนุนอีกหลายหลายท่านหลายๆคนเลยนะครับ หลายๆท่านหลายๆคนเลยนะครับ เยอะจริงๆนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะอันนี้ก็กำลังตำพริกกันอยู่นะครับ <laughs> สู้สู้สู้ไหมครับ
สู้ค่ะสู้ค่ะ
ได้นอนไหมครับเมื่อคืน
ไม่ได้นอนเลยค่ะ แต่ยังไหวค่ะยังไหว
ครับยังไหวนะครับ เพื่อพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายเรา พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายเราก็ลำบากมากเลย
ยินดีค่ะยินดี
นะครับ ครับผมมาจากอำเภอหนองกี่นะครับ อันนี้ก็เป็น คุณหมอด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม วันนี้จะเอาครกแตกกี่ใบ
ไปเดียวก็พอแล้วครับเดี๋ยว
ตั้งใจหรือคอนเทนต์
โอ้ไม่ได้ตั้งใจเลยครับ มันล้าวอยู่แล้วครับของเดิม
อ๋อมันเคลื่อนย้ายมาเนาะ
ครับเคลื่อนย้าย
เมื่อคืนนี้หลุมก็เยอะถนนก็ไม่ค่อยดีเขาทำถนนด้วย
ฝนก็ตกตลอดทาง
ฝนตกตลอดทางด้วย นี่การแพ็คนะครับก็เราไม่ได้ราดไปกับข้าวเลยนะครับก็จะทำแบบนี้นะครับ ถ้าราดข้าวไปเลยมันจะแฉะนะครับแล้วก็มีพริกน้ำปลาให้ด้วยนะครับมีผัดกะเพรานะครับ กับข้าวมีไข่ด้วยนะครับนี่ นะครับ ทำประมาณ 1,000 กล่องนะครับรอบนี้นะครับ 1,000 กล่อง นี่นะครับวัตถุดิบนะครับก็มีผัดกะเพรามีไข่แล้วก็ผัดผักบุ้งนะครับ แล้วก็เรวัตกำลังผัดพริกแกงไก่นะนี่เรวัตกำลังผัดพริกแกงไก่อยู่นะครับแล้วก็ มีไข่ที่พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหนองกี่ได้มอบให้มานะครับห้างร้านต่างๆนะครับผักต่างๆแล้วก็เป็น ข้าวสารนะครับนี่ข้าวสารนะครับจาก โรงสีกิ่งแก้วนะครับ ก็ให้มาหลายกระสอบเลยนะครับ แล้วก็มีทีม คอย ทำวัตถุดิบนี่นะครับก็หั่นผักกัน หั่นผัก ตัก พริกน้ำปลานะครับซอยพริกนะครับนี่ นะครับก็ ทีมงานก็มาจากอำเภอหนองกี่กันทั้งหมดเลยนะครับก็มาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาว จังหวัด หนองคายนะครับนี่ก็ ครกแตกไปแล้วหนึ่งใบนะนี่ <laughs> นี่ ครกแตกไปแล้วนะครับนี่ อาหาร200ครับแล้วก็น้ำดื่ม200ครับ
น้ำดื่ม200โอเค
ครับ
200ชุดเดี๋ยวถ่ายรับมอบด้วยนะคะ แล้วก็อาหาร200เหมือนกัน
เป็นข้าวกล่องนี่200แล้วก็เป็นข้าวเหนียวนี่140
ข้าวเหนียวหมูอะคะ
ข้าวเหนียวหมูครับ
ข้าวเหนียวหมู140โอเค น้ำดื่ม200ชุดอาหารกล่อง200ข้าวเหนียวหมู
ครับ
อันนี้ต้องระบายน้ำออกจากประปาไม่ใช่เพราะว่าหมู่บ้านยังใช้ประปายังไม่ได้ยังไม่มีน้ำใช้เริ่มจะระบายออก
อืม
แต่ไฟใช้ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช้ได้ค่ะ แต่ว่าวันแรกๆที่เข้ามาเยอะไฟดับ
ไม่หมู่แปดเขาจะไม่มีถนนสายหลักเรื่องของเรื่องหมู่แปดกองนางเนี่ยจะแบบมี13หมู่ใช่ไหมเราจะไม่มีถนนหลักเราจะติดเกาะตรงนี้เลยอันนี้เป็นทุ่งนานะ
คืออันนี้เราอยู่แบบเป็นเกาะเลย
ใช่เพราะว่าเรามีหมู่เดียวเนี่ยที่เป็นเกาะใช่
ถ้าน้ำท่วมมาก็จะติดเกาะอย่างนี้ค่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะคือที่เอาสิ่งของบริจาคเนี่ยเรามีรายชื่อประชากรอยู่แล้วครบทุกหลังคาเดี๋ยวเรากระจายให้ได้บุญทุกคน ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราดูแลเรื่องความยุติธรรมเนาะ
เป็นไหนพ่อใหญ่ ท่วมหลายมือไป
ก็ เมื่อในเมื่อที่หามันลดนะครับแต่มันลด
ลดแล้วบ่อยู่นี่บ่
ถือว่ามันลดหลาย
แม่นบ่
ครับ
บ่มีน้ำใส่แม่นบ่อยู่นี่ที่เห็นว่าปลา
ห้องส้วม
ห้อง
ปลาใส่ว่าท่านได้
ปลาอ๋อต้องสูบน้ำออก
ปลาสูบน้ำออกแล้วก็บ่รู้ว่าใส่แล้วมันน้ำมันใส่ได้บ่นะครับน้ำมันสิใส่มาขอได้บ่ขนาดนั้นอาจจะล่างโก้นล่างดากได้อยู่แต่ว่าที่มาบ่ได้
ครับ
ที่ไปแปลงฟันล่างหนาก็บ่ได้น้ำประปา
ที่สำคัญจำเป็นตอนนี้นี่อย่างอีพ่อ
คือความจริงก็ต้องการ ข้าวสารอาหารแห้งนะครับเพื่อว่าจะเยียวยาในหลังน้ำลดหนึ่งบ้านเขานี่ต้องใช้เวลาพอตามความประมาณเกือบครึ่งเดือนหนึ่งเดือนครับผม คือสิ่งสำคัญที่สุดคือพวกอาหารแห้งข้าวสารน้ำปูน้ำปลาน้ำปลาแดกผงชูรสน้ำตาลนี่นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญเลยครับ
สิ่งสำคัญ
แต่นี่ถ้าน้ำแช่โดนๆนี่ ของน้ำมงสวมก็มีใส่ได้อยู่ปกติบ้านที่เพิ่นอยู่สูงสุด นอกนั้นยังคือบ้านผมไม่มีหลานเป็นผู้หญิงสองคน น้อยๆมันไม่รู้จะใส่น้ำใส่น้ำ
ตอบว่าได้เลยนะครับสิ่งที่จำเป็นก็คือน้ำดื่มพวกนี้ของใช้อาหาร
น้ำใช้
ครับน้ำดื่มน้ำใช้นะครับ
ห้องสุขา
ก็
คือสำคัญสุด
ถือว่ายังไม่ผ่านวิกฤต ยังไม่ผ่านวิกฤตน้ำก็ยังไม่ได้ลดนะครับถึงแม้ว่าเดินได้นะครับเป็นดอนก็เดินได้แต่ว่า ก็ยังพวกระบบ อุปโภคบริโภคต่างๆก็ยังใช้ไม่ได้ครับผมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณลุงครับนะครับผมขอบคุณ นี่ก็เป็นทีมงาน นะครับจากสมาคมกู้ภัยหนองกี่นะครับ เป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหนองกี่ทุกท่านเลยนะครับ
หลังแรกนะครับ
น้ำเข้าท่วมบ้าน
ข้าวนะคะข้าวนะคะ
พอไหมครับ
กี่คนคะ คน6 คนได้เลยอันนี้5แล้วมาให้อีก
โอ้
พอเอาข้าวเหนียวพอกินน้ำกัน
ได้ค่ะเมื่อกี้ได้ข้าวเหนียวมาไหมคะบอก ข้าวเหนียวอยู่ตรงนู้นมีปลาแดกบองมาด้วย
ดี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรสวยแล้วค่ะคุณแม่ สบายคุณแม่สวยงามแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เป็นกำลังใจ
โอ้เป็นแผลไม่ต้องลงมานะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
เมื่อกี้เพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะ เห็นอุ้มลูกมาเมื่อกี้นี้
ครับผม
เป็นกำลังใจให้นะคะ
จะมานอนตื่นแล้ว
แต่แข้งมือเขา
แต่ไม่เป็นไรเราแยก
บอกแล้วบอกนายกแล้วไม่เอาแบบนั้นแบบนั้นไม่เอาเสียงดัง ไม่เอา
ทราบข่าวว่าปีหน้าท่านนายกจะออกเรือมา 2-3 ลำ โอเคนี่ก็เป็นทีมงานนะครับของทางสมาคมกู้ภัยหนองกี่ของเรานะครับ ร่วมกับทางกู้ภัยสว่างแสงธรรมสูงเนินนะครับคุณผู้ชมครับก็ปฏิบัติภารกิจร่วมกันนะครับ
อุ้ยทำไมคันข้างหน้าเสี่ยงจังเลย นั่งดีๆกันนะลูก โอ้ my god อุ้ยทำไมอันนี้คนเยอะแค่ไหนอะ อุ้ย
เข้ามาตั้งนานแล้วพี่ก็จะเข้าไปมันมาเขาไป